แม่อ้อยจะมานำเสนอเมนูขนมเทียนไส้เค็มนะคะ วันนี้ทำตามออเดอร์จริงนะคะ อันนี้สูตรที่แม่อ้อยจะมาแชร์วันนี้ก็คือเป็นสูตรที่แม่อ้อยทำขายจริงๆค่ะ วันนี้แม่อ้อยรับออเดอร์เฉพาะกิจนะคะสำหรับลูกค้าคนพิเศษนะคะร้อยห่อค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ สามารถทำเป็นอาชีพได้เลยนะคะ สูตรนี้แม่อ้อยรับประกันค่ะ อร่อยค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันค่ะ นี่นะคะสำหรับถั่วนะคะ วันนี้แม่อ้อยจัดเต็มค่ะ เพราะว่ามีออเดอร์เข้ามานะคะ ถั่วสี่กิโลนะคะ วันนี้มาทำไส้สำหรับขนมเทียนไส้เค็มนะคะ นำไปล้างทำความสะอาดล้างจนน้ำเขาใสนะคะ สามสี่ น้ำนี่ล้างไปเลยค่ะ ล้างจนใสค่ะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้ทั้งคืนนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาล้างน้ำอีกสองครั้งนะคะ ล้างจนน้ำใสเหมือนกันหรือหรือเอาจนน้ำใสอะค่ะ อาจจะสามครั้งก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนำมานึ่งนะคะ โดยใช้ผ้าขาวบางรองนะคะ นำมานึ่งใช้เวลาสักสามสิบนาทีนะคะ ทีนี้เราจะนำไปปั่นนะคะ เพราะว่าแม่อ้อยทำปริมาณเยอะค่ะ ต้องนำไปปั่นอย่างเดียวค่ะ เขาถึงจะสวยเนียนนะคะ แต่ถ้าทำไม่เยอะก็ ใช้ไปกวนตอนที่ถั่วเขาร้อนๆเนี่ยค่ะ ก็ได้นะคะ ไม่ต้องปั่นนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ แม่อ้อยขอนำไปปั่นก่อนนะคะ หอมลงไปเลยนะคะ จะนำกระเทียมลงไปเลยค่ะ กระเทียมเจ็ดขีดนะคะ วันนี้ นำไปปั่นเหมือนกันค่ะ วันนี้ออเดอร์เฉพาะกิจค่ะ แม่อ้อยก็เลยมาจัดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เผื่อใครอยากทำขายนะคะ เป็นอาชีพนะคะ นี่ก็ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะ กระเทียมกับหอมเจียวของเราก็เหลืองแล้วนะคะ ทีนี้แม่อ้อยจะใส่ตัวน้ำตาลลงไปค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ หนึ่งกิโลค่ะ น้ำตาลทราย แปดร้อยกรัม เกลือ สองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ แล้วก็ตัวนี้ พริกไทยค่ะ สองร้อยกรัมนะคะ หอมหอม ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ แม่อ้อยจะนำถั่วลงไปเลยนะคะ ถั่วที่แม่อ้อยปั่นไว้นะคะ ต้องใช้พลังเยอะเลยค่ะ เพราะว่ากระทะใหญ่มาก จัดเต็มเลยค่ะ
ได้ที่แล้วนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบพริกไทยเยอะก็สามารถลดลงได้นะคะ หรือจะใช้เป็นพริกไทยขาวก็ได้ค่ะ ของแม่อ้อยนี่ใช้พริกไทยดำผสมกับพริกไทยขาวนะคะ
ค่ะไส้ขนมไส้เค็มนะคะ เราปั้นได้หนึ่งกล่องแล้วนะคะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือเดี๋ยวไปปั้นกันต่อค่ะ ดูความเนียนของไส้นะคะ เทคนิคที่ทำให้ไส้เนียนก็คือเวลาที่เราจะนำไปปั่นนะคะ เราอย่าปล่อยให้เขาเย็นนะคะ ไม่อย่างนั้นเขาจะแข็งค่ะเวลาปั่น ต้องให้เขาอุ่นๆร้อนๆอยู่นิดนึงนะคะ นี่นะคะ จะสวยแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ
ทีนี้มาดูขั้นตอนการนวดแป้งนะคะ นี่ชิวคักค่ะนำไปต้มนะคะ แล้วก็นำมาปั่นค่ะ หรือใครจะใช้สับเอาก็ได้นะคะแม่อ้อยใส่สองขีดค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นแป้งข้าวเหนียวสี่กิโล แป้งข้าวเหนียวดำหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายสองกิโลนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ น้ำมันพืชนะคะ ครึ่งลิตรนะคะ เติมน้ำลงไปค่ะนี่นะคะ แป้งเราใช้ได้ละ เขาจะไม่ติดกระมังแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ใส่ตัวชิวคากหญ้าชิวคากไปนะคะ เขาจะทำให้แป้งนิ่ม เดี๋ยวแม่อ้อยขอพักแป้งไว้ สัก ยี่สิบนาทีแล้วกันนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอพักแป้งไว้นะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปั้นตัวขนมกันค่ะ ทีนี้ช่วงที่เรารอแป้งเซตตัวนะคะ เราก็จะมาจัดการกับเรื่องใบตองกันนะคะ จะฉีกประมาณนี้นะคะ คือความกว้างทางนี้นะคะ ประมาณ ห้าถึงหก นิ้วนะคะ ส่วนความยาวเราก็จะตัดประมาณ เจ็ดถึงแปด นะคะ เจ็ดถึงแปด นิ้วนะคะ ใบตองนี้ต้องเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะเราก็จะตัดนี่ค่ะ ส่วนทางนี้เราก็จะตัด ก็จะได้มาประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ ส่วนตัวด้านใน เราก็จะตัดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ โอเค ทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มปั้นตัวขนมกันเลยค่ะ แป้งเราก็ทิ้งไว้ให้เขาเซตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่อ้อยทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เพราะว่าเราใช้เวลานวดนานมากค่ะ ก็ไม่ต้องทิ้งไว้นานค่ะ ทีนี้เราเทน้ำมันพืชนะคะ ลงในถาดนะคะ ที่ใส่น้ำมันพืชลงไปแบบนี้นะคะ เพราะว่าตัวขนมจะได้ไม่ติดใบตองนะคะ เรามาเริ่มปั้นตัวขนมกันเลย ตัวไส้กับตัวขนมเนี่ย ปริมาณจะเท่าๆกันนะคะ เราก็แผ่ออกแบบนี้นะคะ ทำให้แบนๆนะคะ แล้วก็ไส้ใส่เข้าไปค่ะ นี่นะคะ เราจะคว่ำลงแบบนี้ก็ได้นะคะ ตามแรงโน้มถ่วงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็กลิ้งๆเขานิดนึงนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เอามาใส่ในภาชนะที่เราเทน้ำมันไว้อะค่ะโอเค เดี๋ยวแม่อ้อยขอปั้นให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูวิธีห่อกันต่อนะคะ ทีนี้เรามาถึงขั้นตอนการห่อกันนะคะ นี่นะคะ ใบตองที่แม่อ้อยตัดไว้นะคะ อันนี้ด้านนอกนะคะ อันนี้ด้านในนะคะ ประกบกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำให้เป็นกรวยสามเหลี่ยมนี่นี่นะคะ กรวยสามเหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำขนมที่เราปั้นไว้นะคะ เอามาใส่นะคะ แล้วก็พับตรงนี้นะคะ พับหัวนะคะ แล้วพับซ้ายพับขวานะคะ แล้วก็เก็บชายค่ะนี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งห่อ ห่อที่สองนะคะ ประกบกันเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ทำเป็นกรวย นี่นะคะ เสร็จแล้วก็นำขนมใส่ลงไปค่ะ แล้วก็พับหัวนะคะ พับด้านนี้ แล้วก็อีกด้านนี้นะคะ แล้วก็พับ แล้วก็เก็บชายค่ะนี่นะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวแม่อ้อยขอห่อให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ ทีนี้เราก็ห่อเสร็จแล้วนะคะ หนึ่งซึ้งนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยนำไปนึ่งก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เวลานึ่งประมาณสัก สามสิบ นาทีนะคะ
เรียบร้อยค่ะสำหรับออเดอร์ขนมไส้เค็ม ห้าร้อย ห่อที่แม่อ้อยทำนะคะ บอกทุกขั้นตอนที่แม่อ้อยทำเลยค่ะ ไม่มีกั๊กนะคะสำหรับคนที่คิดจะทำเป็นอาชีพนะคะ ช่วงนี้ใกล้เทศกาลตรุษจีนนะคะ เผื่อเพื่อนๆจะได้ไปลองทำกันดูนะคะ เป็นเมนูสร้างอาชีพจริงๆค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยแกะให้ดูนะคะ ดูนะคะ ดูความเหนียวของแป้งนะคะ ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ อันนี้แม่อ้อยรับประกันความอร่อยนะคะ สูตรยังไงเดี๋ยวแม่อ้อยลงไว้ท้ายคลิปนะคะ และหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเช่นเคยค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ